กลุ่มคนที่มีพลังวิเศษที่สุดในโลกเขาเป็นใครกันบ้างนะแล้วโลโก้บริษัท Apple เนี่ยทำไมต้องเป็นแอปเปิลโดนกัดแล้วหนึ่งบวกหนึ่งมันเท่ากับสองได้ยังไงก็มาหาความรู้ใน Google อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> Aricano กลับมาแล้วกับช่องคนงาม Aricano เจมส์ aricano ครับ <laughs> กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้เออกับรายการมันเป็นยังไง รายการที่จะมาค้นหาความรู้ที่คุณยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะอ่ะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่ได้กด subscribe ก็กดให้ผมสักนิดสักหน่อยนึงนะจ๊ะจ๊ะ double จ้าเลยนะครับผมเออมันจะได้มีกำลังใจไง ส่วนใครที่มีคำถามอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้แต่รอนานหน่อยนะย้ำนะครับว่ารอนานเพราะว่าผมทำตามคิวนะครับไปจากชาลีลาเป็นเรื่องแรกกันเลยนี่เฟ้ย เรื่องแรกมีน้องก็ถามว่าคนที่มีพลังวิเศษที่สุดในโลกแบบอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แบบซูเปอร์มงซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยเหรอมันมันมันจะมีป่ะวะผมว่ามันน่าจะมีนะคนที่มีพลังวิเศษอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเวอร์เหมือนในหนังแบบปล่อยพลังออกมาแบบบินได้อะไรเงี้ยผมว่าอย่างนั้นมันไม่มีหรอกเว้ยแต่ถ้าแบบว่าเล็กๆน้อยๆอะผมว่ามันอาจจะมีก็ได้ไงเออก็ไปค้นใน Google ว่าในโลกเนี้ยมันจะมีคนที่มีพลังวิเศษไหม search เลย Google นะจ๊ะคนที่มีพลังวิเศษที่สุดในโลก search เลยจ้า โอ้โหก็ขอบคุณจากเว็บเพชรมายาด้วยนะครับที่บอกเรื่องนี้กับเรา สิบหกยอดมนุษย์ผู้มีพลังพิเศษเหนือธรรมชาติเฮ้ยมีคนไทยด้วยเหมือนเดิมนะครับเอาแค่แบบว่าห้าอันก็พอนะเออแต่ถ้าใครอยากดูว่าใครที่มีพลังวิเศษอีกเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่ะเอาคนนี้เลยมนุษย์ยางยืดโอ้ยคิดว่าลูฟี่ <laughs> แดเนียลบราวนิงสมิธเป็นที่รู้จักกันในนามนักดัดตนผู้มีชื่อเสียงโดยเขาไปปรากฏตัวในรายการทีวีหลายรายการนะเพื่อที่แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการดัดร่างกายของเขาได้ทุกส่วนในร่างกายเลยเว้ยโอ้โหดัดได้ขนาดไหนวะโอ้เป็นไงอ๋อ ผมก็เห็นแบบเนี้ยคนมีเยอะนะเออเออเออผมว่าพวกเนี้ยเขาต้องแบบว่าฝึกตั้งแต่เด็กๆกันเนอะเพราะว่าถ้าทำตอนโตมันทำไม่ได้หรอกเพราะกระดูกคนโตมันแข็งหมดแล้วอะเออไปคนที่มีพลังอันต่อไปดีฟ่าอ่านี่เลยคุณลุงมนุษย์แม่เหล็ก โอ้ยจิวเขาเอาช้อนส้อมมามาติดในตามตัวว่ะหลิวโชหลินชายแก่ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพลังแม่เหล็กในตัวเขาสามารถใช้ร่างกายดึงดูดวัตถุที่เป็นโลหะให้ติดตัวเขาไว้ได้ซึ่งพลังแม่เหล็กของเขาอ่ะสามารถใช้ลากได้แม้กระทั่งรถบัสเลยทีเดียวโอ้ยนี่มันแมกนีโต <laughs> เฮ้ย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 อ๋อไม่ใช่เว้ยแมกนีโตเป็นควบคุมเหล็กเว้ยแต่อันนี้ก็เป็นพลังแม่เหล็กเออ โอ้นี่เหรอนี่เหรอเอาเขาก็เอาหนีบเขาก็เอาแขนหนีบแล้วก็ดึงไม่ใช่เหรอแล้วมันจะ ยังไงมันจะลากรถได้ยังไง คนต่อไปดีฟ่าที่มีพลังวิเศษได้แก่นี่เลยดีกว่ามนุษย์ไร้ความเจ็บปวด คุณทิมคริสแลนด์ชายผู้ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆโดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ไม่สามารถหาคำตอบเรื่องภูมิคุ้มกันความเจ็บปวดของเขาได้อย่างชัดเจนซึ่งความสามารถของเขานี้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคณะละครสัตว์ที่สามารถนำเหล็กแหลมมาเสียบตัวเองโดยไม่รู้สึกอะไรเลย อุ้ยอุ้ยทิมทะลุอย่างนี้เลยอะ ว้า จะโดนแบนไหมเนี่ย <laughs> คนต่อไปนี่ฝ่าคนที่สี่ได้แก่มนุษย์ผู้ไม่เคยหลับ ปกติคนเรามันก็ต้องหลับไม่ใช่เหรอวะแล้วเขาไม่หลับได้ยังไงวะ ไทยนักเหรอครับชายแก่อายุ หกสิบห้า ปีผู้ที่ตื่นอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม โดยเขาไม่เคยหลับเลยอะและไม่มีผลข้างเคียงที่ส่งผลต่อสุขภาพและสมองของเขาอีกด้วยมันมันมันมีด้วยเหรอคนอย่างเงี้ย ว่าอ่าแล้วคนสุดท้ายเป็นคนไทยและกันนะครับซึ่งพลังพิเศษของคนไทยของเราก็คือมนุษย์พริก โอ้โหสมกับเป็น Thailand only จริงๆเลยครับ <laughs> โก้มนุษย์กินพริกอ๋อนี่เคยเห็นในรายการต่างๆเนอะเออเออเขาเคยมาออกรายการอยู่นะเป็นคนไทยที่สามารถทานพริกได้เป็นกำๆโดยไม่รู้สึกเผ็ดแม้แต่น้อยแถมยังสามารถเอาพริกมาทาตัวทาหน้าทาตาได้อีกต่างหากนอกจากนั้นโก้ยังสามารถทานพริก ghost chili ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเผ็ดกว่าพริกขี้หนูสิบเท่าอ๋ออะไรไอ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  ghost pepper อะไรสักอย่างใช่ไหมโดยที่เขาไม่รู้สึกเผ็ดแม้แต่น้อย ผมว่านี่มันน่าจะเป็นแบบการรับรับรสของลิ้นเขาหรือเปล่าวะเออแต่เขาทาร่างกายแล้วเขาไม่แสบวะหรือเขาไม่ภูมิคุ้มกันวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะหาคนคร่าวๆที่มีพลังวิเศษเออแต่ถ้าพลังที่มีแบบว่าวิเศษที่สุดในโลกอะแบบเหาะเหินเดินอากาศอย่างนั้นนะผมว่ามันมันไม่มีหรอกแบบซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอยากดูว่าคนอื่นเนี่ยเขามีพลังวิเศษอะไรบ้างคลิกเข้าไปในลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมเออไปเรื่องต่อไปกันนี่ฟ้า เรื่องต่อมานะจ๊ะมีคนมาถามผมว่าทำไม ไอโฟน ต้องเป็นรูป Apple โดนกัดเอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเออไม่มีความรู้เลยว่ะเออแล้วทำไมก็ต้องเป็นรูป Apple โดนกัดหรือเขาเป็นบริษัท Apple เลยต้องเป็นรูป Apple แล้วทำไมต้องเป็น Apple โดนกัดอ่ะ เอาเป็นว่านะถ้าผมเป็นสตีฟ จ็อบส์นะอ่ะผมว่าน่าจะแบบว่าถ้าเป็นโลโก้แบบว่า Apple ธรรมดามันก็แบบดูธรรมดาใช่ไหมล่ะมันก็แบบธรรมดาเออมันธรรมดาซึ่งมันก็มันก็ธรรมดาเนอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าหาอะไรให้มันแบบไม่ธรรมดาจะเป็นหนอนชัยก็น่าเกลียดไปใช่ไหมล่ะเออก็เลยเป็น Apple โดนกัดเออมันก็แบบเท่ไงถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาตั้งโลโก้นะผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะเออแล้วไปสะดู Google ว่าทำไมบริษัท Apple เนี่ยโลโก้ต้องเป็น Apple โดนกัดไป search เลย Google นะจ๊ะที่มาของโลโก้ Apple search เลยจ้า โอ้โห ก็ขอบคุณจากเว็บมะนาวอีกแล้วครับท่านเราก็เคยใช้เว็บเขาแล้วใช่ไหมจำได้จำได้จำได้ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องนี้กับเรา โลโก้ Apple ประวัติและที่มาของโลโก้ Apple ในแบบต่างๆเอออ๋อมีหลายแบบว่ะอ๋อนี่คือโลโก้รูปแรกเหรออ๋อเป็นแบบนี่ไงใครนะที่นั่งอยู่ใต้ Apple อ่ะใครวะ <laughs> เซอร์ไอแซคนิวตันเออโอ้โหลืมชื่อไปได้ไงเนี่ยแล้วก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อไปแบบปัจจุบันอ๋อ แล้วเราก็มาดูที่มาของโลโก้กันดีกว่าที่มาของโลโก้ Apple ในแบบต่างๆโลโก้แบบแรกเริ่มหรือโลโก้ดั้งเดิมของบริษัท Apple นั้นนะถูกออกแบบขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหกมีลักษณะเป็นภาพวาดลายเส้นของเซอร์ไอแซคนิวตันที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะเพื่อสื่อสารให้เห็นว่าแอปเปิลนั้นน่ะเป็นเหมือนดั่งผลไม้แห่งปัญญาอ๋อ ซึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยได้เป็นคนค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมที่เราได้เรียนมาเออแล้วหลังจากที่เขาคิดทฤษฎีแรงโน้มถ่วงได้มันก็ทำให้เกิดไปว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาซึ่งมันเริ่มต้นมาจากแค่ลูกแอปเปิลตกใส่หัวเขาอะเอ เขาก็เลยใช้โลโก้เป็นเซอร์ไอแซคนิวตันมาเป็นโลโก้ของบริษัท Apple เพราะว่ามันแบบเหมือนกับแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นน่ะของเทคโนโลยีต่างๆอ่ะเออประมาณนั้นน่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นน่ะเป็นยุคแบบว่ายุคฮิปปี้ใช่ไหมเออพวกพวกฮิปปี้อ่ะที่เหล่าวัยรุ่นมีการนับถือลัทธิเซนและสตีฟจ็อบส์กับเพื่อนๆน่ะยังเป็น fruitarian ที่รับประทานผลไม้เป็นอาหารหลักอ๋อ และพวกเขายังชอบนัดพบปะสังสรรค์กันในสวนแอปเปิลเป็นประจำอ๋อ โลโก้แรกของ Apple น่ะเป็นฝีมือการวาดของลอนเวนหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัท Apple อ๋อ โอ้ยเขาวาดสวยนะและต่อมาคุณลอนเวนเนี่ยได้ถอนตัวออกจากบริษัท Apple ทาง Apple น่ะจึงได้ถือโอกาสนี้ในการเปลี่ยนโลโก้มันซะเลยเออจึงได้ว่าจ้างบริษัทนักออกแบบโลโก้ก็คือบริษัท Regis McKenna ในการออกแบบโลโก้ใหม่เออ ซึ่งผู้ออกแบบก็คือคุณร็อบเจนนอฟที่ทำหน้าที่เป็น art director และสตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาก็ได้บอกนักออกแบบโลโก้ว่า อยากได้โลโก้ที่เป็นแบบว่าใหม่ดูทันสมัยแบบน่ารักกว่าเดิมอย่างเงี้ยแล้วก็จดจำได้ง่ายอ่ะเออคุณร็อบเนี่ยก็เลยได้นำโลโก้มาให้สตีฟจ็อบส์ดูถึงสองแบบก็คือโลโก้ Apple ที่มีรอยกัดและโลโก้ Apple ที่ไม่มีรอยกัดเออเขาก็ให้มันเลือกอะว่าจะเอาไหนสตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาก็เลยเลือกโลโก้ที่แบบว่ามีรอยกัดอะเพราะมันแบบว่ามันดูมีอะไรอะเออแล้วก็เลยใช้เป็นรูป Apple โดนกัดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นต้นมาเออแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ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 จนเหมือนปัจจุบันนะครับอันเนี้ยตามปีได้เลยเห็นไหมนี่แบบแรกแล้วก็แบบเป็นโลโก้ที่ใช้ Apple โดนกัดครั้งแรกก็คือเห็นนะหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปดอ่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆก็หนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วก็ปี สองพัน สองพันเจ็ด สองพันสิบสาม แล้วก็สองพันสิบสามขึ้นมาก็เป็นโลโก้นี้เออปัจจุบันนั่นแหละฮะสรุปแล้วทำไมโลโก้ Apple ถึงเป็นรูป Apple โดนกัดก็เพราะว่าสตีฟจ็อบส์เขาไปจ้างนักออกแบบให้ออกแบบมาและนักออกแบบเนี่ยเขาออกแบบไปเป็นสองแบบก็คือแบบ Apple ธรรมดาแบบ Apple โดนกัด เออซึ่งสตีฟจ็อบส์เขาเลือกแบบโดนกัดเพราะว่ามันดูมีอะไรแค่นั้นแหละฮะมันก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายอ่ะเออ <laughs> แต่เหตุผลที่เขาว่าทำไมถึงต้องเป็น Apple ใช่ไหมนั่นแหละอย่างที่ผมอ่านนั่นแหละก็คือลูก Apple เนี่ยมันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีใหม่ๆไงเออแล้วก็พวกเพื่อนๆของสตีฟจ็อบส์และรวมถึงสตีฟจ็อบส์ด้วยนะเขาเป็น fruitarian ก็คือกลุ่มคนที่รับประทานผลไม้เป็นอาหารจานหลักอ่ะเออและเขาเนี่ยชอบแบบว่าไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆอ่ะที่สวนแอปเปิลเออเขาเลยแบบว่าหลงรักแอปเปิลขึ้นมาเออก็นั่นแหละฮะว่าทำไมโลโก้ Apple ถึงเป็นรูปแอปเปิลโดนกัดโอ้ยยาวเชียร์ <laughs> ไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุดนี่ฟ้า เรื่องสุดท้ายท้ายสุดมีคนก็ถามว่าทำไมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับ ทำไมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเหรอ เอาไปแบบว่าไม่ต้องแบบว่าทางการมากแล้วกันนะฮะก็คือคนที่คิดค้นเนี่ยก็คือเขาต้องการหาแค่ว่าคำเนี่ยมาแทนจำนวนหนึ่งจำนวนเออมาแทนแบบว่าของหนึ่งหนึ่งสิ่งของหนึ่งอย่างก็คือนับเป็นหนึ่งอ่ะแล้วก็คิดสัญลักษณ์บวกขึ้นมาก็คือเอาสองอย่างอ่ะมารวมด้วยกันเออก็เป็นการบวกกันเนอะเออแล้วทำไมมันถึงเท่ากับสอง เอ้าก็ลองคิดดูอ่ะเอาอ่ะอิงจากเมื่อกี้แล้วกันนะมีลูกแอปเปิลหนึ่งลูกกับลูกแอปเปิลอีกหนึ่งลูก มาอยู่ด้วยกันแล้วกลายเป็นกี่ลูกก็กลายเป็นสองลูก ซึ่งเขาไม่อยากแบบว่าเอาแอปเปิลบวกแอปเปิลเท่ากับแอปเปิลแอปเปิลใช่ไหมล่ะมันก็ยาก <laughs> เขาเลยหาคำมาแทนจำนวนอะว่าเมื่อ Apple อยู่กันสี่อันแทนที่จะเรียก Apple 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 กลายเป็น Apple สี่ลูกอ่ะมันง่ายกว่าใช่ปะล่ะเออเอาง่ายคือเขาหาคำเนี่ยมาแทนจำนวนจำนวนนั้นนั่นแหละฮะเพื่อให้แบบว่าง่ายต่อการคิดคำนวณนะครับผม ถ้าแบบว่าเป็นแบบทางการแบบว่าแบบวิชงวิชาการอะไรก็คือ n หนึ่ง n ก็คืออะไรเนี่ยชุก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 วุ่นวายนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเอ๊ ถ้าคุณจบแสดงคุณเหงาใช่ไหมผมเหงาเหมือนกันเลยทำคลิปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมันเป็นยั้งไหงสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะไปกินข้าวไปหาน้ำเย็นๆกินดีฝ่าอุ้ยร้อนชิบหายช่วงนี้เนอะอย่าลืมกินน้ำกันเยอะๆนะครับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ระวังตัวให้ดีๆเออสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วหมดพลังเลย บ๊ายบาย
Don't wanna hold back. Don't wanna hold back.